มาจ้า มาอันคั้นส้มผักกันมื้อนี้ กับต้นผักงามๆต้นผักงามๆเนี่ย ต้นผักงามๆมาคั้นส้มผักกันเนาะ อันกินกับตำบักหุ่งบ่เบิดเมื่อวานนี่อันคั้นกินกับป่นปลาได้บาดนี่ ป่นปลาทูเนาะ ป่นปลาทูแซ่บๆ ต้นใหญ่ ฉีกออกจ้ะ แม่ แม่พาคั้นแม่เราคั้นขายอันเลี้ยงลูกมาจนใหญ่เด้จ้ะ คั้นส้มผักนี่แหละขาย แต่น้อยจนใหญ่มากก็มักกินผักแหละจ้ะ ถ้าบ่ถ้าขาดผักนะคือจังบ่ได้กินอีหยังนี่ล่ะคือจัง ว่ามีหยังลงท้องเฮานี่ล่ะกินข้าวซื่อๆบ่แซ่บเด้จ้ะ กินผักนำ เอาเกลือเนาะ เอาน้ำไปน้ำไปคั่น เทน้ำลง เทน้ำลงนึงหน่อยนึงอันนั้นขยำเนาะจ้ะเนาะ อ๋อมีเกลือเกลือคั่น แล้วเขาก็เอาไปปั่นน้ำเคี้ยวมันถิ่มซะก่อนเนาะจ้ะ มันน้ำมันอันเคี้ยวผักนะคะ โรยเกลือลงไปเลยจ้า แล้วก็ใช้มือขยำให้มันยุบเนาะ คั้นส้มผักนะ อืมนั่นสิแม่จ้ะ คั่นเลย มันไม่เห็นเนาะตั้งกล้องไม้ก่อน ไม่เห็นสัตว์ คั่นสิ ออกแข้งเลยหน่อย คั่นกินกระป่นปลา ต้องคั่นหลายอยู่ผู้เดียวจ้ะ อยู่ในสวนก็เหลือหลายอยู่ ใส่ต้นหอมน้ำจ้ะ บ่ยากได้เฮ็ดส้มผักง่ายๆจ้ะ ส่วนผสมก็บ่มีหยังหลายก็มีอันข้าว ข้าวนึ่งนะคะข้าวนึ่ง ข้าวเหนียวนึ่ง ข้าวเหนียวนึ่งน่ะนะคะมันเฮ็ดให้เปรี้ยวจ้ะ มันทำให้เปรี้ยวนะจ๊ะ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ด แล้วก็กินก็คั้นเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ อืมมันยุบแล้วนะ น้ำเขียวๆมันก็ออกมานะจ๊ะเฮาเฮาเฮาปั่นถิ่มเด้อ นั่นล่ะ กินเที่ยนึงนะ บนป่าเดี๋ยวซื้อปลามาป่น นี่จ้ะ ปั่นน้ำเขียวๆมันถิ่มเลยเนาะ จ้ะใส่หม้อนี่เลย อันของหมออันใดหมอห้ามแห้งแห้งมักเด้อจ้ะเด้อ ว่าให้กินของดองแห้งมัก เป็นคนแพ้ง่ายบวมไปเบิดแล้วเนี่ย ปวดแข้งปวดขา ขาบวม ขอกินแหน่จักหน่อยแล้วโดนกินเทื่อดอกจ้ะไม่ได้กินดุ เอาไว้นี่ก่อนเด้อจ้ะเด้อ จะหมอมาแล้วจ้ะ น้ำเติมน้ำจ้ะ บ่บางคนเขาก็ใส่น้ำอันเศร้าเข่านะคะ เวลาเขาแช่ข้าวเหนียวน่ะบางคนเพิ่นก็ใส่อันนั้น แต่อัน คั่วไก่บ้านบ่ใส่ค่ะบ่มักกินนั่นน้ำข้าว เวลามันเปรี้ยว จะใส่น้ำเปล่าซื่อๆจ้ะ ข้าวเหนียวนี่ค่ะข้าวเหนียวหนึ่งเนาะห่อ แล้วน้ำมันแตกนะ มันหลายอยู่เนี่ยต้องใส่หลาย ใส่พอประมาณพอละซ้ำนี่ ใส่เกลือลงไป เขากะเอา เขาซิมเบิงนะจ๊ะซิมเบิง มันมันพอดีหรือยัง จะเอามือแตะน้ำมันนะจ๊ะแตะ ถ้ามันเค็มเขาก็เติมน้ำไม่ก็ได้ถ้าผู้ใดใส่รวงเกลือน่ะนะ เติมน้ำเพิ่มได้จ้ะ มีปัญหา แล้วเอาไปปิดฝาไว้ นี่แดดออกทุกเดียวอีกสองสามมื้อมันก็เป็นละจ้ะ ถ้าต้องการเพื่อความนัว เพิ่มนี่ได้เลยจ้าเพิ่ม เพิ่มผงชูรส แค่นี้ เติมข้าวหน่อยนึง โอ้ยนะ มือแตะเลยนะ พอดีแล้วจ้ะ อ๋อมันไม่ได้เห็ดหลายเนาะเห็ดหน่อยนึง เห็นบ่จ๊ะ แล้วละจ้ะ นี่ น้ำขลุกขลิแล้วจ้ะ อ้าวคลิปขันสมพักลงแค่นี้แหละนะจ้าขอฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งให้กำลังใจขั้วไก่บ้านเด้อค่ะจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้ผู้ พี่น้องได้รับส้มกันใหม่อีกจ้าขอกำลังใจแรงใจและเยอะเด้อจ้าเด้อดีจ้า